สวัสดีครับวันนี้พบกับผมบอยพระแท้รังสิตนะครับเดี๋ยววันนี้จะพา มาชมเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หัวโตนะครับ เดี๋ยวพามาชมกันครับเพิ่งได้มาใหม่นะครับตรงนี้ครับ นะครับ สวยๆครับ นี่ครับ นี่บล็อกทองคำนะครับนี่ครับ นี่ลังพันยศนะครับบล็อกทองคำบล็อกนิยมนะครับ เราชมครับตำหนิเหมือนเดิมนะครับ บอยบอยฟังครับดูตรงนี้ครับเห็นไหมครับจะมีขีดเห็นไหมครับนี่ครับตรงขีดนี่ครับ ท่านบอกว่าจะมีขีดนะครับนี่ครับ นี่มาดูตรงหูนะครับเห็นไหม ตรงหูจะมีแค่ขีดสองขีดบนกับล่างนะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับ นี่ครับบล็อกทองคำนะครับ แกงข้างนะครับจุดตายตัวนี้ครับ เห็นไหมครับหนึ่งสองสามนะครับ มีขีดนะครับ เหรียญทุกรุ่นมีมีหมดนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับบล็อกทองคำนะครับ ทวดนะครับตรงพอนี่ครับเห็นไหม ดูตรงพอนี่ครับ นี่จะมีสีมีเป็นคล้ายๆเอ้คล้ายๆติ่งเนื้อเกินนะครับแต่เป็น สระอพอนะครับเห็นไหมมีขีดออกมาเป็นหางขีดนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมบล็อกกลมๆบล็อกทองคำนะครับ แต่องค์นั้นจะมีติ่งตรงนี้ครับนี่ครับจะมีติ่งแต่องค์นี้ไม่มีติ่งนะครับ ติ่งจะตีสีขาดนะครับนะครับ ดูหูเจาะครับ ดูหูเจาะแล้วก็ ดูด้านข้างของหูเหรียญนะครับ ตรงดิ่งลงมานะครับเห็นไหม ดูพันยศครับเห็นไหมพื้นผิวเหรียญนะครับเหมือนกันกับองค์ที่แล้วที่ผมสอนมานะครับเห็นไหมขีดตัวนี้จะมีนะครับ ขีดสายฝนตัวนี้ครับยิงลงมาดิ่งลงมาตรงนี้ครับตรงกระหนกนะครับ ติ่งนี้ก็จะต้องมีครับเห็นไหมครับนี่ติ่งตัวนี้ครับ สองจุดตรงพันยศนะครับตรงกลางนะครับเห็นไหม นี่เห็นไหม ที่มาด้านข้างนะครับ ด้านข้างมาดูขอบตัดนะครับ ขอบตัดครับขอบตัดนี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ นี่ครับเพราะว่าเป็น เขาชุบมาครับให้ชุบนิกเกิลนะครับ เราต้องดูดูพระดูตามที่เราเข้าใจนะครับแล้วเราก็ จะได้เป็นนะครับ ไม่ต้องดูเป็นเหมือนเหมือนผมก็ได้ครับแต่ดูเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองจดจำไว้ว่า จุดนี้เป็นจุดที่เราจำได้นะครับ แต่ต้องให้เหมือนกับที่เขาพูดนะครับ ครับเห็นไหมพระครับครับ ทวดวัดช้างให้ รุ่น เลื่อนสมณศักดิ์หลังพันยศนะครับบล็อกทองคำนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ